อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้สู้แล้วรวยคือราศี ราศี กรกฎครับ และ เฮ้ย ราศี ตุลครับ อ่า
ราศีที่ในช่วงนี้สู้แล้วรวยได้แก่ราศีกรกฎและราศีตุลเป็นจังหวะที่ดีเพราะจากวันที่สิบเจ็ดตุลาที่ผ่านมาราหูย้ายราหูเนี่ยเป็นเงา ของโลก ต้องโฉลกว่าใครไหว้แล้วรวย ดารานักแสดงนักการเมืองคนดังๆทั้งหลายไปไหว้ราหูไว้ก่อนนะครับเป็นมหามงคลชัยสู้แล้วรวยเนี่ยตอนนี้ชาวราศีกรกฎกับราศีตุลทำไมราศีกรกฎมีดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนกัมมะคือการงานเป็นราชาโชคดาวเจ้าเรือนการงานโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ในภพพันธุเป็นอัมพุเกณฑ์โอ้นี่ดีมากเพราะนั้นเป็นมหามงคลว่ากลางเดือนตุลาถึงกลางเดือนพฤศจิกาโดยประมาณเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากของกรกฎตุลล่ะดาวอังคารแม้เป็นตำแหน่งประแต่เป็นเอกนระเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์องค์ที่จะทำให้คุณที่เกิดในลัคนาราศีตุลมีสตินึกรู้รู้จักศึกของราศีรู้จัก sixth sense ว่าสู้แล้วดีลุยรวยสำเร็จทุกประการครับรู้ไว้เป็นแนวทางแล้วมีความหวังมีกำลังใจรับรองรวย เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้สู้แล้วรวยได้แก่ราศีกรกฎและราศีตุลฟันธงครับ